สวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้ เรากำลังพาทุกท่านมาที่คุก พระเจ้าพิมพิสารนะครับ อยากจะไปดูจุดที่ ได้มองเห็น พระพุทธเจ้าพระ
ครับอาจารย์
เชิญครับพระอาจารย์ครับ นี่นะครับญาติโยมของเราก็กำลังเดินทางเข้ามานะครับ เราพาทุกท่านมาที่ คุกพระเจ้าพิมพิสารนะครับเชิญเลยครับพี่ตีครับ
รอเพื่อนๆมาก่อน
ครับ
แป๊บนึง
ขณะนี้เราก็กำลังรอ ภูเขาข้างหน้าคืออะไรครับพี่ตีครับ
อันนี้ อะไรนะ <laughs> อะไรกินอะไรนะ
เวปุระ
เดี๋ยวกัน อะไรปัจจุบันว่าจะ
เบญจคีรี
เบญจะไม่เบญจะมันเบญจะห้าแต่ไหมฮะเดี๋ยวไอ้นี่ที่เดี๋ยว กันอะไรวะ มันมี
มันมีเว ปุระแล้วก็
เวปุระเป็นภูเขาลูกเล็กกับจุดที่อยู่ลูกเล็กมันมีลูกใหญ่นึงอีกอันหนึ่งชื่ออะไรนะเดี๋ยวก่อน
ครับ วาผับอะไร ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็จะออกเดี๋ยวครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ก่อนนี่ก่อน
ในภูเขาอะไรที่พระพุทธเจ้าอยู่
ครับผม
บนพระสิริป่ะ
เราดองกวางที่นี่นะครับนะฮะตรงสีขาวๆตรงนั้นนะครับคือจุดที่เราเดินขึ้นไปเมื่อเช้า
อ๋อ
นั่นคือกุฏิพระพุทธเจ้านะครับนะ อันนี้เนี่ยนะครับเราเป็นจุดสังเกตนะครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันเช่นเดียวคือเราตามรอยพระธรรมคำจักรพระธรรมคำจักรบันทึกไว้หมดนะครับแล้วก็บอกว่าบริเวณนี้นะครับ มีอาคารหนึ่งมีอาคารหนึ่งครับล้อมรอบอยู่บริเวณนี้แล้วก็เป็นจุดที่มองขึ้นไปผมเข้าใจว่าสมัยก่อนตรงนี้ไม่น่ามีต้นไม้นะครับก็เลยเห็นได้ชัดตลอดนะครับก็จะเป็นเทือกเขาทั้งหมดแล้วเทือกเขาเนี่ยเทือกเขาที่เห็นทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่จุดเดียวที่เป็นสีขาวเท่านั้นเองก็คือตรงนั้นนะฮะจุดสีขาวตรงนั้นนะก็คือจุดที่กุฏิพระเจ้าที่เราขึ้นไปเมื่อเช้านี้นะครับนะฮะดังนั้นเมื่อเราร้อยเรียงพุทธประวัตินะฮะเกี่ยวกับเรื่องพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยก็คือพยายามนึกภาพตามไปว่าโอเคบริเวณนี้แหละนะฮะคือตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ คุกทั้งหมดนะที่เห็นล้อมเนี่ยบางทีเราก็โอ้โหคุกใหญ่ขนาดนี้เหรออะไรเนี่ยนะฮะก็ไม่เป็นไรแล้วแต่จะนึกอะว่าความใหญ่ความเล็กเท่าไหร่นะฮะแต่มันอยู่บริเวณนี้แหละครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยอันนี้คือเขาเสริมฐานเนี่ยมาให้เห็นว่าตรงนี้มีฐานหนึ่งนะครับและเป็นจุดเดียวเนี่ยที่สามารถมองเห็น กุฏิมูลกุฏิมูลคันธกุฏิของพระพุทธเจ้าได้พอดีดังนั้นเนี่ยที่เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องพุทธประวัติว่าพระเจ้าพิมพิสารนะ ทรงพระชนชีพได้นะฮะโดยที่บางทีทานอาหารก็น้อยนะครับก็คือนี่แหละครับการปฏิบัติจงกรมสมาธิในบริเวณนี้ทั้งหมดนะบริเวณทั้งหมดโดยการหันหน้าไปยังที่กุฏิพระเจ้าเสมือนได้เข้าเฝ้าพระเจ้า ทุกเวลาตลอดที่ได้มองเห็นกุฏิแห่งนี้นะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็คือเป็นจุดที่มีความสำคัญระดับหนึ่งนะครับที่ทำให้เรานึกภาพว่าโอเคแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใกล้กับพระพุทธเจ้าโดยตรงนะครับแต่จิตอาจจะส่งถึงกันแค่ได้เห็นนะแค่ได้เห็นกุฏินะครับนะฮะการได้ปฏิบัติ สมาธิหรือปฏิบัติธรรมต่างๆที่พระเจ้าพิมพิสารได้สะสมมันมาเนี่ยนะครับก็มีโอกาสให้พระเจ้าพิมพิสารอยู่รอดได้ตลอดเวลาจนกระทั่ง ถูกกรีดเท้านะครับอันนั้นก็จะถือว่าเป็นวาระสุดท้ายละที่
พระพุทธเจ้าทราบป่ะฮะว่า
อะไรนะครับ
พระพุทธเจ้าทราบไหมฮะว่าท่านถูกขังอยู่
พระเจ้าทราบไหมครับ <laughs> พระเจ้าทราบครับ
ทราบนะอ๋อท่านก็คงช่วยส่ง
นะ นะ ครับนะ
เป็นเรื่องกรรมท่านรู้ว่าเป็นเรื่องกรรมที่
ครับผม
ทำอะไรไม่ได้
โอเคจบตรงนี้นะฮะ
สาธ
ครับ
สาธุ
ุ
อ่า
ก็จะมีคนเฝ้าอยู่แถวนี้นะครับใครอยากจะให้ทานก็ได้นะมีอยู่ 2 ครอบครัว3
ที่
ครอบครัวนี่แหละครับ ไม่มีมากกว่านี้ละ
ที่เสริมก็คือว่า
ครับผม
ก็เหมือนหนุ่มๆเนี่ย
ครับ
แบบชอบสาวเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้เห็นหน้าเห็นหลังคาก็ยังดี
คุณวิชิตคิดเหมือนถามเมื่อกี้เรา
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้เห็นหน้าเห็นหลังคาก็ยังพอใจอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ไม่เห็นหน้าเห็นหลังคาก็พอใจ
นี่แหละ ไม่ได้เห็นหน้าก็เห็นหลังคาก็ยังดีนี่ไปนอกเรื่องนิดนึงครับ
ใครอยากจะนะครับ
ราชา
สองครอบครัวนี่แหละครับ
ประมาณนี้
อย่างนี้เราต้องร้องคิดถึงเธออยู่ทุกลมหายใจ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ท่านมีศรัทธานะเพราะท่านเห็นแล้วว่า คือเห็นเวลาที่พระสงฆ์อะไรนะทำเดินการเดินจงกรมหรืออะไรประมาณนี้เนาะเพราะมันจะมีสัญญาณบางอย่างที่เป็นแสงไฟเนาะ
ครับ มีครับ มีแน่นอน
นั่นแหละนั่นแหละเขาก็เลยแบบว่ามีศรัทธาแล้วก็เดินจงกรมไปด้วยอะไรเงี้ยนะ
มีแน่ ใช่ครับ
นี่แหละครับ
เขาเรียกปฏิบัติบูชาที่
ครับ
นะครับก็
เนี่ย
ใครอยากจะให้
อันนี้ให้แม่
อยากให้ท้ายๆมั่งก็ได้หัวได้เยอะละ
ให้แม่ให้แม่
ครับ
ให้แม่
ให้ท้ายๆมั่งให้ท้ายๆมั่ง
ให้แม่ไปเลย
ให้ท้ายๆ
<laughs>
ไม่เอา
อืม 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 มาม่าก็ได้แล้วเนี่ย
นี่ไงอ่ะ baby baby รวมกันรวมกัน
อืม <laughs> ก็
baby baby รวม
พี่มีก็เป็นผู้มีจิตใจที่อยากให้เขาเรียกว่าการให้ทานคือเป็นการสร้างบุญอย่างหนึ่งเขาบอกนี่คือความสุขของผู้ให้นะครับก็ผมก็เกาะบุญพี่ไปด้วยนะครับ <laughs> ได้แล้ว
เอ้ย
I forgot Hindi auntie for me and Chacha และ auntie
<laughs>
ฮะ จะเอาจะ
ไม่ละความพยายาม ไม่ละความพยายาม นี่ อันนะให้สาว อ่ะ ให้มาอ่ะอันนี้ ให้ ไปละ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 ขึ้นละ
พอละพอได้ทุกคนละได้ทุกคนละ
ฮะ ฮะครับอ๋อครับพี่
ได้ทุกคนละก็ได้ทุกคนละ
ตอนนี้เราก็กลับมา อย่าง นี่นะครับ จบไลฟ์สำหรับคลิปนี้ครับ